สวัสดีครับ พบกับเราตามเคยนะครับ ช่องชาไก่แจ้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดู กรงเพาะนะครับ เป็นกรงเพาะง่ายๆนะครับ หาเศษไม้ประกอบนะครับ ไก่มินิโคชินนะครับ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ ปีกว่าได้แล้วนะครับ ตัวเมียกำลังฟักนะครับ ตัวเมียกำลังฟักแต่ตัวเมียค่อนข้างดุหน่อยนะครับ อันนี้จะฟักไข่เองนะครับ ไม่ต้องเก็บไข่ไป เข้าตู้ฟักนะครับ บางชุดบางตัวนั้นจะไม่ฟักไข่เองนะครับ แต่ของผมนี้ฟักไข่ทุกตัวนะครับ จะเว้นแต่โปแลนด์นะครับ จะไม่ฟักไข่นะครับ แล้วก็ได้ลูกเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ได้ลูกแต่ก็จะมีเสียหายมั่งคือการเหยียบกันตายอะไรพวกนี้นะครับ